ก่อนหน้านี้ใช้แก๊สแบบนี้ และมาเปลี่ยนเป็นแก๊สอินฟราเรดแบบนี้ เราจะต้องปรับค่าตั้งค่ายังไง เปิดแบบนี้ได้ อ่า ใครที่เจอปัญหาเปิดแบบนี้ไม่ได้นะครับ เพียงแค่ให้เราทำตาม คำแนะนำดังต่อไปนี้เลย โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกนิดนึงนะครับ ถ้าหากว่าเราเปลี่ยนหัวแก๊สนะครับ จากปกติแก๊สแบบนี้ หัวแบบนี้นะครับ ก็จะใช้ ไฟเยอะหน่อยนะครับ ปล่อยแก๊สตรงนี้หน่อย อันนี้มันจะเป็นหัวสำหรับปรับ แก๊สนะครับ ที่ออกมาจากถังเนี่ยให้มันน้อยลงนะครับ กว่าเดิมกว่าปกติมากๆเลยนะครับ เราก็หมุน ถ้าหากเราหมุน หมุนขึ้นนะครับ หมุนขึ้นแก๊สมันจะออกน้อยนะครับ แล้วก็หมุนเข้ามาอย่างนี้ลงไปนะ แก๊สมันจะออกมากๆนะ แค่นี้เองครับ ใครที่เจอปัญหาที่ว่า เปิดแก๊สแล้ว ไฟแก๊สเนี้ยมันบุบ มันไม่ได้เป็นแบบนี้นะ เปิดแค่นิดเดียวนะครับ แค่นิดเดียวนี่คือแบบ แค่เนี้ยคือมัน มันก็แรงแล้วใช่ไหมแต่ต้องการ เปิดมามากๆเนี่ยมันแรงเกินไปนะ ให้เราปรับ ตรงนี้แหละครับผม ให้เราปรับนะหมุนขึ้นคลายออกนะครับ หมุน ทวนเข็มนะครับ ก็คือทำให้ แก๊สไหลน้อย ถ้าหมุนตามเข็มนาฬิกาคือทำให้แก๊สออกเยอะนะครับ ประมาณนี้ครับ วิธีแก้ง่ายๆ สบายๆ โอเค ถ้าหากไม่เข้าใจยังไงก็คอมเมนต์ไว้ด้วยนะครับสำหรับรายการพ่อบ้านฝึกหัดวันนี้ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้และพบกับผมนะครับ ในคลิปถัดไป สวัสดีครับ